การที่คุณนิพนธ์บุญญามณีตัดสินใจลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือตัวเร่งครับเหตุผลที่คุณนิพนธ์บุญญามณีแสดงสปิริตคือ ไม่มีความประสงค์จะใช้ตำแหน่งของรัฐมนตรีและเวลาราชการมาต่อสู้คดีแต่อย่างใดจึงทำหนังสือกราบเรียนท่านนายกขอลาออกจากตำแหน่งเลยเก้าอี้รัฐมนตรี
นี่ครับ
มันจะโผล่ขึ้นไป4เก้าอี้ครับ 1รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ลาออก2รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการศาลฎ
ครับ ก็ยังไม่ได้ลาออก
ีกาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่26สิงหาคม
หยุดนะไม่ได้ลาออก
หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ข่าวว่าภูมิใจไทยก็จะปรับอยู่เหมือนกัน
ถูกเพราะ 1เก้าอี้จะหายไป
อ้าว นี่
นี่ถูกปลดออกเมื่อวันที่9กันยายน65 2คนนั้น
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์แต่4เก้าอี้นี้อาจจะไม่ใช่นะ เขาบอกกันว่าถึงตอนนี้ในสายการเมืองในบรรดานักการเมืองในบรรดารัฐมนตรีพูดกันอยู่เรื่องเดียวรอบนี้ต้องปรับใหญ่ครับ
ไม่ว่าจะโดยอำนาจของลุงป้อมหรือว่าอำนาจลุงตู่ครั้งนี้ดูแนวโน้มว่าปรับใหญ่เพราะมันมีหลายตำแหน่งที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับ
4-5 ตำแหน่งใช่ไหมที่ว่างๆอยู่อ่ะ
ครับ สี่ที่เก้าอี้ว่างอยู่เนี่ย
3-4 ตำแหน่งเนี่ยแต่ว่าถ้าปรับแล้วแน่นอนเขาจะมีพ่วงต่อ
นี่เขาบอกว่าเก้าอี้ที่รอการปรับเปลี่ยนและ
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8
แม้แต่รัฐมนตรีเอง ก็รู้ว่าสุ่มเสี่ยง สั่นๆอยู่ รัฐมนตรีพลังงาน รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่คุณนิพนธ์นะ รัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไอ้นั่นไม่สั่นธรรมดานะสั่นแบบแผ่นดินไหว ต่อมารัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้เสียวจังเลย
แป๊บทำไมมาเขายังทำหน้าที่อยู่นะ
ยังทำหน้าที่อยู่
แต่ว่าถ้าประชาธิปัตย์ส่งเรื่องของรัฐมนตรีช่วยมหาไทยแทนคุณนิพนธ์เขาน่าจะพ่วงไปตรงนู้นด้วย พ่วงรัฐมนตรีพม.ไปด้วย
ปรับหนึ่งพ่วงสอง
รัฐมนตรีช่วยศึกษา
รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
แน่นอนตอนนี้ถูกพักกันทำหน้าที่อยู่
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อันนี้ว่างอยู่
วางอยู่เขาพลังประชารัฐต้องการเพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำนโยบายและเกี่ยวพันกับคน
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
ช่วยนะ
ใช่
ว่าการไม่เกี่ยวนะว่าการเขาแกร่งแล้ว
นี่ในสมัยหนึ่ง
ครับ
รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังแค่ 3-4 เดือนก็มีคนประสงค์แถมทุ่มเงินเป็นตุ้มตุ้มเลย
ทุ่มนะ โอ้หลัก
ตุ้ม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 เลย
กี่ตุ้มเมื่อกี้ตุ้มละ10อ่ะ
ตุ้มตุ้มเป็นร้อยนะพี่วี
ของปจป.เนี่ยว่าง1ตำแหน่งแต่คาดว่าจะปรับ2ตำแหน่ง
นี่
นี่ปจป.ก่อน
ภายในนะ
ภายในอ้าว
แทนคุณนิพนธ์บุญญามณี
มี3ตัวเลือก
ลาออกไป
มี3ตัวเลือก
หนึ่ง คุณชินวรบุญยเกียรติไอ้นี่รองหัวหน้าพรรคที่ภาคใต้เป็นวิปรัฐบาลด้วย
ครับ
และเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีมาด้วย ขึ้นว่าการนะ
นั่นแหละ
ทีนี้พอให้ไปช่วยว่าการ
เคยเป็นว่าการมายัง
เคยเป็นแล้ว
เลยมีคำถามนี้ก็รัฐมนตรีช่วยจะรับไม่เคยว่าการเลย
ศึกษานะ
อันนี้ก็ดูก่อนอันที่สองรองนายกพรรคประชาธิปัตย์
นี่
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใหม่ๆ
ครับเดชอิศขาวทอง
นายกชาย
นี่นายกชายรองหัวหน้าพรรค4 เดือนก็มีความหมายในการทำงานเพื่อประชาชน
ถือว่ามาแรงทางใต้คุมทางใต้
อีกคนหนึ่งชื่อโผล่ออกมาตอนนี้เขาตุ้มดันเขาบอกนี่ลอยไปแล้วนฤทธิ์ขำนุรักษ์สสพัทลุง
ก็คือเอาตัวแทนทางภาคใต้มาแทนคุณนิพนธ์ว่า
มาแทนคุณนิพนธ์บุญญามณี
ครับ
ใช่หรือไม่เดี๋ยวได้รุ้นกัน
อ่ะ
อีกเก้าอี้หนึ่งเขาบอกตอนนี้คึกคักมากว่าการ
คุณจุติไกรฤกษ์ก็คือปัญหาคุณจุติเนี่ยเขาทางประชาธิปัตย์มองว่าหลังจากนี้อาจจะไปอยู่อีกพรรคหนึ่งรวมไทยใช่ไหม
ใช่
เลยถ้า
รวมไทยสร้างชาติ
เมื่อใจไม่อยู่แล้วก็ปรับในตอนนี้แหละ
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าจะย้ายแน่นอนเอ้าถ้าจะย้ายแล้วอยู่ทำไมเห็นไหมการเมืองเรื่องของอำนาจจึงปึ้งปึ้งและตัวเต็งที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งตอนนี้เขาบอกว่าแข่งกันไม่พ้น3คนนี้
นี่เป็นรัฐมนตรีแล้วนะ
คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการอาจจะขยับสไลด์ขึ้น
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่ ครับ
คุณองอาจครามไพบูลย์บัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์
อันนี้ดูแลกทม
นี่ ดูแลกทมอยู่อีกท่านหนึ่งคือสิริวัลปราศจากศัตรูในปาร์ตี้ลิสต์แต่โควต้าอยู่ที่จุติไกรฤกษ์
คุณศิริวัฒน์เนี่ยคือสายโควต้าภาคเหนือ
ยังรักษาไว้อยู่
อันนี้ถ้ามาทางนี้คือโควต้าภาคเหนือเหมือนเดิม
ภาคเหนือภาคเหนือภาคเหนือ
แต่อันนี้คือฐานเสียงกทม แต่นี้คือยกระดับแล้วแต่ว่าประชาธิปัตย์จะเลือกแนวไหน ขึ้นชั้น ฐานเสียงกทมโควต้าเดิมภาคเหนือ
จุติมาโดย ระบบวิธีการก็บอกว่าไม่ต้องการสมัยนั้นให้พรรคแตกครับยังทำหน้าที่ตอบแทนในฐานะเลขาธิการพรรคคนเก่าครับแต่ตอนนี้เขาบอกจะไปเนี่ยเอาจัดการก่อน
ภูมิใจไทยยังสามชื่อนี้ครับ
สามชื่อนี้ครับที่จะมาแทนหนึ่งคือบุญลือประเสริฐโสภา คนที่จะมาแทนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าโควต้าภาคตะวันออกเนี่ยควรที่จะเป็นชยุทธกุมภกาญจนะนี
อันนี้โควต้าถ้าเอาโควต้าภาคตะวันออก
่
ถ้าบุญลือล่ะบุญลือแนวไหน
บุญลือก็
ประสบการณ์
ตะวันตก
เหรอหรือว่า
ประสบการณ์เคยเป็นเข้าไปปุ๊บทำงานได้เลยและ พูดง่ายๆคือขวัญใจของพรรคอยู่เหมือนกัน
เหมือน นภินทรล่ะ
นภินทรนี่รอบที่แล้วคู่แข่งสูสีคู่ขี้แต่ถูกเบียดพ้น
จะครั้งก่อนจะเข้าครั้งก่อนแล้วจะเข้าครั้งก่อนแล้ว
ใช่ นภินทรศรีสารพัง
โอ้สามท่านนี้ก็ไม่ลุ้นน่าดูเหมือนกันนะ
อยู่ที่นี่ครับ คนที่จะจัดการตอนนี้อยู่ที่นี่ หน้าตาของคนจัดการตอนนี้เขาบอกว่าเกมเปลี่ยนลุงป้อมเปลี่ยนครับ
ครับ
เปลี่ยนทั้งบริบทเปลี่ยนทั้งกระบวนการทำงานรอดูว่าคนเหล่านี้จะเข้าสู่เก้าอี้รัฐมนตรีได้หรือไม่
โอ้นี่สองท่านนี้หลุดตั้งแต่วันที่8 กันยาใช่ไหม
คนนี้เขาบอกว่ากำลังจะกลับมานะ
คนเนี้ย เห็นว่า
คนนั้นเขาบอกว่ามีคำสั่งพิเศษให้ทำงานพิเศษครับ
อายุ
และคนคนนี้อยู่ข้างหลังผมอาจจะโผล่ตัวออกมาให้เห็นในรอบนี้ก็ได้